ใช่ละปะอ้าวสมาชิกยังไม่พร้อม กด
กดไอ้เลิฟไลท์ก่อนเมื่อกี้ไง
กดในเลิฟไลท์นะนี้ร้องเพลงเหรอ สคูลไอดอล
มันเลิฟลีฟไปเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยกูนั่งดูแล้วกูซึ้งอะทำไมเนื้อเรื่องมันดีจังเลยวะทำไมไม่มีเพื่อนดู Love Live กับกูบ้างเลยวะ
ไม่ดูเพราะว่ายิ่งแค่ซีรีส์ก็แดกเงินไปเยอะแล้วเดี๋ยวเข้าตระกูลด้อมเลิฟลีฟเดี๋ยวจะไม่เหลือเงินเนี่ย
ไม่ได้มีเพื่อนดูกู
เริ่มดู
โอ้ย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 แหลก
<laughs>
โอ้ยทาง จะสู้บอสได้รู้เรื่องไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยสู้ได้ดิ
เป็นโล้นซ่าค่าไม่เลี้ยงอีกแล้วเนี่ย
กูอยากเปลี่ยนอาวุธอ่ะกดเปลี่ยนไม่เห็นได้เลย
ได้
เปลี่ยนไม่ได้เหรอ โอ้แย่จัง
มันบอกว่าได้ไม่ใช่เหรอ
มันบอกว่าไม่ได้
ต้องการใช้คัมภีร์เส้นทาง สู่เทพเพื่อรับรางวัล drop หรือไม่
อุ้ยไอ้เชี่ยคี เว้ยมึงเห็นได้คี โอ้ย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 แหลกแหลกแหลกโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก
หน้าคีมันเป็นอะไรวะ
โหลดมาแค่หน้า
ตัวไอ้คีมันโหลดเห็นแต่หน้า
กูเห็นหมด
ไม่ต้องห่วงหรอกพวกมึงกูก็เห็นแค่หน้า
เอ้ยทำไมกูอะไร50อยู่คนเดียววะนะมันคืออะไรวะนะ
อุ้ย ไอชิปเมน
achievement ตอนนี้ ขอระฆังสยบมารเพื่อทำให้ปีศาจที่อยู่ใกล้ๆมึนงงชั่วคราว มึงว่า cutscene เราจะดูรู้เรื่องเหรอกูว่า cutscene แหลกแน่เลย
วัคซีนมาแล้วดิ
เออมาแล้วอะไรหล่นลงมายังไม่รู้เลย
มาแล้วแต่ค่อยๆโหลดแมป
เฮ้ยตัวอะไรวะ อ๋อนี่คือตัวที่เราต้องตีนะ
โคตรแหลกเลยกู
ไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่
ไอ้เคียตัวนี้แหละ
จริงๆเกมเนี้ยจริงๆเกมเนี้ยนะ
ไม่ใช่
โหลดให้กูเร็วโหลดแบบให้กูก่อนก็ได้เอาเข้าหน้าโหลดแล้วค่อยเข้า cutscene ให้กูก็ได้นะ
เฮ้ย โอ้ย
私の視線をキープして。
เว้ยเอาก่อนเลย ไหวไปก่อนเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยจอยังดำอยู่เลยพี่
เฮ้ยกูจะถึงเป้าหมายแล้ว
จอกูยังดำอยู่เลย
เฮ้ยรอคีด้วยทุกคน
ไม่ฟังกันเลย
กูฟัง กูอยากได้มีสั้นเพื่อน
ครับเลยครับเลย
ขามได้ด้วยเหรอเฮ้ย อุ๊ยเชียร์แล้วแหลก ตาแรกของวันมันจะแหลกเสมอสินา เฮ้ยมีคนทักนี้ด้วยไม่ตอบได้ไหมเราเล่นเกมอยู่ ไม่อย่าทัก
ทักครับที่ WhatsApp
ทักครับ เฮ้ยนี่แน่อะไรวะเฮ้ยปุ๊บ ได้อะไรสีทองวะเมื่อกี้ดูไม่ทัน เอาวะ
ไว้เปิดไอ้นี่ประตู
ถึงเวลาที่กูจะได้ใช้พลัง ปืนดาบศิลาแล้ว
มันเป็นเชิง เป็นเชิงแบบไอ้ เป็นเส้นตรงอะ
อ๋อ ก็คือทำ quest ยิงอย่างเดียวเหรอ
魚の餌にしてやるよ。
อุ้ย
私を宝探しだけの女と思わないことね。
อ๋อมันมีแมลงเลย เฮ้ย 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 เกินไปเปล่าเอ้ยมันเกินไปเปล่า
暴れするか。
จบแล้ว สงสัยเราไว้ฝึกเอมในวาโลแรนต์แล้ววะ นี่แหละ ขนาดเกมแบบนี้ยิงหัวยังต้องแรงกว่าอีกเหรอเนี่ย
宝は山分けね。
มันต้องแหลกเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอพี่
เอาเหรอ โอ้ยมันเป็นใครวะ ชิบหายแล้วเออ
修行させてあげましょうか。
เป็นไงล่ะ อย่าดูถูกกันให้มันมากนักไอ้น้อง เปิด
あら、ありがとう。
อัลล่ะอัลล่ะ เฮ้ยเอาวะ
มีค่าสั่นพ้อง
นั่นนี้เราควรจะฆ่า monster ให้หมดไหมไม่จำเป็นใช่ปะ
ไม่จะเป็น
ป๊ปปะดา เอาปุ๊บจะปุ๊บ ตีเลย อุ้ย ตีละครั้งให้ พวกผีมันงง
ตีให้งง
มันงงไปดิ
船の修復にも使えるかもな。余計なことを。
<chuckles>
อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ยเอาวะ พลังแสงศักดิ์สิทธิ์
敵を深淵に突き落とそうじゃないの。
กลายเป็นปุ๋ยเมื่อวาน <chuckles>
<laughs> เมื่อวานก็เสือหวานเฮ้ยทำไมเราไปไม่ได้วะ อ๋อ
หนีเพื่อน
ไอ้เหี้ยมันก็ไม่ควรกั้นด้วยวิธีแบบนี้เปล่าวะ
ดีนะ
บอกแล้วดันเจี้ยนเกมนี้มันเป็นเส้นตรง
ชัดเจนนะพี่
โอ้ เยอะเลย
มันโคตรเส้นตรงเลยเพื่อน
พลังมารกั้นกูเฉยเลย
縄がないぞ。
สลิงกูหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ โอ้ นี่ไงอ๋อไม่ใช่ตัวที่เราต้องสู้ เอ๋เห็นช็อตเอ๋เฮ้ย
油断してもらっちゃ困るぜ。
มึงกล้าพริบตาใส่กูวะ เฮ้ย
เฮ้ย
狙いは外さないんだよ。
ถ้าพริบตาจริงๆวะ
เออตอนแรกกูนึกว่าเป็นที่เด็ดแม่งเป็น skill บอสว่ะ
甘く見るなよ。
เอ้ย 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 เอ้ย
修復するのも大事だぜ。
เออ
油断してもらっちゃ困るぜ。
เออ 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 เออยิงเข้าไป
油断してもらっちゃ困るぜ。
เฮ้ยมันจะใช้ท่าอะไรวะโอ้โอ้โอ้ เติมพลัง
これでだいぶマシだ。
เฮ้ยกระบวนท่าหอก
当然の勢い。
เฮ้ยกูจะอันติลาด โอ้ จบกัน
กว่าจะอันติโอ้โห
โอ้ จบกันครับน้องๆ
จบแล้ว
เส้นทางสู่เทพประตูบานแรก ตำนานฉีกกำเนิดขึ้นแล้ว
ไม่รู้สึกว่าสู้เลย
<laughs>
<laughs>
เอาได้เอาได้